สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่วันนี้เป็น Aqua Force Premium นะครับ ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับ deck Aqua Force Premium ที่ที่ทำครั้งที่แล้วเท่าไหร่ ก็คล้ายๆกับของเดิมแบบคล้ายๆนะฮะ ก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างก็ ก็คิดว่าอาจจะเป็น deck profile ที่ค่อนข้างจะไปเร็ว deck หนึ่งพูดเร็ว เพราะว่ามันมีเปลี่ยนพอสมควร แล้วก็มีวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปหลังจาก stride นะครับ ก็เพราะว่าใส่ไอ้เจ้านี่มานะ ไอ้วาเลออสใหม่นั่นเองนะครับ โอเค มันเริ่มกันเลย ตัวเริ่มผมใช้เป็นตัวเริ่ม V นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันใช้ง่าย มันมี soul มีจั่วเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะใช่ไหมก็ใช้ตัวมันไปง่ายดีนะครับ ยังไงก็ได้มือ เกรดสามเกรดสามหลักไม่ fix จริงๆไม่ fix เลย ขอแค่มี Accel พอจะเป็นเมลก็ได้ จะเป็น จะเป็นนาวันเหมือนคุณพ่อก็ได้ หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่มี Accel อ่า มันชื่ออะไรนะ ที่มันลุกตัวเองได้ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยก็ อย่างที่บอกว่าคุณพ่อใช้เป็นนาวานเพราะมันใช้ง่าย ถ้าคุณได้เริ่มก่อน คุณก็สามารถกดนาวานมาเล่นง่ายๆได้เลย โดยการตีแบบ สามสี่ wave ด้วย unit สองตัวง่ายๆ ก็ ก็เลยใช้เป็นนาวานไงครับ มันใช้ มันใช้ง่ายที่บอกนะ ก็ลง van มี Accel ตีหมื่นสอง skill เมื่อมันโจมตี ถ้าตี wave สี่ อ่า คุณพ่อจะเรียกว่าโจมตีครั้งที่ ครั้งที่สามแล้วกัน จะได้ไม่สับสนกับพวกที่มี skill wave นะ ถ้าโจมตีเป็นครั้งที่สามหรือมากกว่าใน turn นี้ counter blast หนึ่ง ลุก rear หนึ่งตัว ตัวมันบวกหมื่น ตัวมันบวกหมื่นนะ ตัวที่ลุกไม่บวกนะ บวกแค่ตัวมัน ก็อย่างเห็นมันใช้ง่าย แล้วมันได้ Accel ยังไงก็คืออยากได้ Accel ใน deck นี้นะครับ เกรดสามตัวรองคุณพ่อใช้ไซใส่ไส้ใช้ เออรวมกันหมดทุกคำใช้เป็นทาวาส ทาวาสฐานสอง อ่า ผู้พิชิตแห่งวายุทาวาสนะครับ skill บน skill บนน่ะ มัน มัน มันไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะว่าทั้ง deck เนี้ย ตัวที่ติด skill wave มันมีแค่ทาวาสแค่นั้นเองที่ติด wave ที่เหลือไม่มีใครติด wave เลย เพราะฉะนั้น skill บนก็คือใช้กับตัวมันเอง เพราะฉะนั้นทาวาสพยายามอย่าให้มันลง van เป็นอันขาด skill เมื่อตี unit stride ทับ อ่า เลือกการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ call ลง rear ตัวนั้นติด resist ถ้าตัวที่ call ลงมามี skill wave จะตีแถวหลังได้ <coughs> แต่ว่าจริงๆ deck นี้ถ้า stride สองขึ้นไป เป็นทาวาสยืน van ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำอยู่ดี เพราะ skill มันไม่ได้ใช้ มันใช้ยาก คุณต้องมีทาวาสสองใบในมือ มันถึงจะกด skill ได้ก็คือตัวหนึ่งลง van ตัวหนึ่งอยู่บนมืออย่างเงี้ย อีก skill skill ใช้มันมันคือ skill ล่าง auto rear guard once per turn G-Break สอง wave หนึ่งหรือ wave สี่ เมื่อมันจบการเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี counter blast หนึ่งลุกตัวมันเอง ลุกโดยที่แค่เสียหนึ่ง counter blast นะครับ ก็เป็นตัวลุก wave หนึ่งหรือ wave สี่ก็ได้ ดีมาก อ่ะคุณพ่อใส่ Riptide Dragon มาหนึ่งใบด้วยเผื่อได้ใช้นะ มันมีโอกาสได้ใช้แล้ว กับ deck ใน build เนี้ย Riptide Dragon เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัว ถ้าไม่เจอ clan ยิง clan ตัดบอร์ดนะ ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าถ้ามันโจมตี wave สี่หรือมากกว่าอ่ะโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่า มันสามารถโจมตีได้เมื่อการโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าใน turn นี้ถ้ามันโจมตีมันจะบวกสองหมื่นตีสามหมื่นสองนั่นเอง แต่ว่าใส่ไปใบเดียวเพราะว่าถ้าตก van ไปมันก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกว่าทาวาสนะครับ เกรดสองคุณพ่อใช้เป็น Tidal Assault เก่า Tidal Assault เก่านะฮะ ก็ skill skill ต้องอ่านแบบ skill ใหม่นะ auto rear guard once per turn เป็น skill auto once per turn เพราะฉะนั้นคุณสามารถจะตีใช้เลยหรือใช้ที่หลังก็ได้ จะมีตัวงัดมันลุกที่หลังแล้วค่อยกด skill ลุกมันก็ได้ เมื่อมันโจมตี van อ่า มันสามารถเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี van ถ้า Vanguard เราติดแควนอัลฟาฟอร์สสามารถลุกตัวมันได้ ถ้าลุกลบห้าพันอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น skill once per turn ใหม่ ลุกทาอ่าลุก Tidal คุณจะไม่กดก็ได้ในในครั้งแรกแต่อันที่บอกคุณจะใส่เป็นอ่าอเล็กซานดอสหรือจะใช้เป็นไอ้ลัมบอสมางัดที่หลังแล้วค่อยกด skill ลุกของ Tidal Assault นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ใส่ Tidal ใหม่นะครับไอ้ Tidal เก่านะ เพราะว่าไม่เสียอะไรเลย แล้วตอนที่มันลุกมามันไม่เสียห้าพันตอนที่ลุก มันสามารถลุกใน wave หลังๆได้นั่นเองบางกรณีคุณอยากจะลุก wave หนึ่งด้วยทาวาสแล้วค่อยลุก wave สองหรือ wave สามด้วย Tidal ก็ได้ อีกใบหนึ่งเป็นไฮไทสวิปเปอร์นะครับ ก็เป็นการ์ดเก่านะอ่า rear guard G break หนึ่งเมื่อมันโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สามหรือมากกว่าใน turn นี้ soul blast หนึ่งตัวมันบวกหมื่นอยากใส่ตัวนี้เพราะอะไร เพราะมันบวกหมื่นถ้าคุณไม่มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อค่อนข้างโอเคก็คือ Shotgun Assault ที่มาจาก ที ดี เหมือนกันโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่าไม่ติด G break อ่า soul blast หนึ่งบวกแปดพันแต่อันนี้บวกหมื่นมันปัดเศษ ถ้ามัน boost ได้เจ็ดพันมันจะเป็นสิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดต่อให้คุณไม่ได้กด skill ของอ่าวาเลออสมันยังจะขอหมื่นห้าค่อนข้างจะโอเคหมื่นห้าถึงสองหมื่นนะ ตัวสุดท้ายที่ใส่มานะครับ เป็นอันกอสนั่นเองก็เอามาเล่นต้นเกมนะครับ อันกอสคือเล่นเล่นต้นเกมกับหลัง stride ไปแล้วอะแล้วมันต้องไปยืนบนแอสเซลด้วยนะ เป็นตัวตัวตายตัวแทนของ Tidal Assault นั่นเอง skill Vanguard เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีเป็นครั้งที่สอง counter blast soul blast ลุก rear หนึ่งตัว skill rear guard เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีเป็นครั้งแรกใน turn นี้ counter blast หนึ่งลุกตัวมันเองก็สามารถลุกเพื่อนก็ได้ ลุกตัวมันเองก็ได้หรือเป็นสล็อตแทน Tidal Assault ก็ได้ ค่อนข้างจะอรรถประโยชน์ ทิ้ง stride ใส่สี่ใบนะครับ ใส่ ที โอ สี่ใบ เพราะว่าใช้ง่ายและดีนะฮะ ตี แปดพัน ชิวหมื่น เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี Vanguard หรือ boost โจมตี hit Vanguard จะตีเองหรือ boost ให้ตีฮิตก็ได้ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สองหรือมากกว่า ชี้เพื่อนหนึ่งตัวบวก แปดพัน ง่ายๆเลย ก็ขู่ฮิต เป็นตัวขู่ฮิตตัวหนึ่งนั่นเอง เพนกวิน คุณพ่อใส่มาหงาย dam อ่ะ จริงๆ ถ้าไม่มีเพน ถ้าไม่อยากใส่เพนกวินไปใส่ เอ่อ ตัวของทาวาสที่บาสหนึ่งลุกหน้ามันก็ได้มั้ง แต่ว่าคุณพ่อ ถ้าใส่ตัวนั้นอ่ะ มันก็ต้อง มันก็ต้องแบก trig อ่ะ แล้วคุณพ่อ ไม่รู้สิ ไม่ไม่ค่อยถนัด คุณพ่อเล่นอย่างนี้ดีกว่า เล่น safe อ่า active rear guard นะครับ จับมันนอน ตัวที่อยู่บนหัวมันจะบวก ห้าพัน แล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้อยู่โจมตี เอ้ยไม่ใช่ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ของคุณโจมตี ถ้าการโจมตีได้เป็นครั้งที่สี่หรือมากกว่า retire ตัวมันแล้วหงายหนึ่ง dam มันสามารถไปต่อตูดทาวาสได้ ทาวาสมันจะตีเป็นหมื่นหก หมื่นหก อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นบิวที่เอามาเล่นกับวาเลออส เพราะฉะนั้นหมื่นหกมันจะขอกำลังสองหมื่น เอ้ย ครั้งละหนึ่งหมื่น ครั้งละหมื่นห้า จากครั้งละหนึ่งหมื่นเป็นครั้งละหมื่นห้า ค่อนข้างใช่ไหม อ่า หมื่นหก อ่ะ จะขอเป็นสองหมื่น จะขอเป็นหนึ่งหมื่นแทน ก็ค่อนข้างจะรีดมือเขาได้ดีนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ยังไง ยังไงทาวาสมันก็ต้องลุกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่า Battle Siren วิเวียนนาก็ใส่มาขู่ฮิตเหมือนกัน skill rear guard นะครับ เมื่อมัน boost ให้โจมตี hit boost ให้ rear โจมตี hit หรือ boost ให้ unit มัน boost ให้ unit boost ให้ boost ให้ rear หรือ boost ให้ van ก็ได้ให้มันโจมตี hit van ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สามหรือมากกว่า เอามันยัด soul จั่วหนึ่งชี้เพื่อนบวกสามพัน อ่า ใช้ Draw พี จี สี่ นะครับ ใช้คริคริ V S S สี่ใบ คริเก่าสอง จริงๆ deck นี้สามารถใส่คริแปดเลยก็ได้นะ คุณพ่อติด front ไว้สองใบนะครับ แล้วก็ฮีนสี่ใส่ฮีนใหม่หมดเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าฮีอาจีการ์ดอควาฟอร์สมันค่อนข้างเรื่องเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า meta นี้มันมันเป็น meta ไม่เอา auto ไม่เอา พี จี ไม่เอาจีการ์ดมันค่อนข้างจะเล่นยากถ้าถ้าไปเจอ meta แบบนี้ เพราะฉะนั้นติดฮินสองหมื่นไปเลยจบใช้ง่ายดี G Unit นะครับ ไปไวนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะ deck มันมันเป็นมันเป็นโครงบิวเก่าที่คุณพ่อทำใน deck profile ไปแล้วเลย แต่ว่าแต่ว่าบิวมาใหม่เพื่อที่จะเล่นกับวาเลออส เพราะฉะนั้นคุณพ่อใส่วาเลออสสี่ใบนะครับ อ่า วาเลออสรีไว skill นะครับ auto Vanguard เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบ call การ์ดจากมือไม่เกินสองใบต่อ G หงายหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี G หงายหนึ่งคุณจะ call ได้สองมี G หงายสอง call ได้สี่ G หงายสาม call ได้หกใบเต็มบอร์ดนะครับ แล้วก็ทุกๆการ์ด call หนึ่งใบคุณจะจั่วคืนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นของดีมากๆตรงที่ว่า มันจั่วคืนได้นั่นเองคุณพ่อชอบตรงที่ว่ามันแห่มือ มันเป็นอควาฟอร์สมันเป็น deck ที่แห่มืออยู่แล้วแล้วมันได้จั่วคืนอ่ะมันดีมากเลย แล้วก็ skill ที่เก่งของมันจริงๆคือ skill ล่างนะครับ skill ต่อเนื่องนั่นแหละ เมื่อ ถ้า G Zone คุณมีการ์ดหงายหน้าสองใบ หรือมากกว่า ชี้ Vanguard หนึ่งตัวพลังของ Vanguard ฝั่งตรงข้ามจะเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่าแล้วก็จะไม่เพิ่มขึ้นนอกจากจะเป็น shield ของ guardian ไม่สามารถเจ็บ trig ได้นั่นเองก็คือ skill ของวาเลออสและที่มันเขียนอย่างเงี้ย มันตลกนะ คือ stride แรกอ่ะคุณจะใช้เป็นวาเลออสได้แต่ว่าคุณจะไม่ได้แช่พลังฝั่งตรงข้าม คุณจะไปแช่ตั้งแต่ stride สอง stride สองขึ้นไปซึ่งวิธีที่จะทำให้ stride แรกแช่ van ฝั่งตรงข้ามให้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้ตอนนี้ ก็มีอยู่อย่างเดียวนอกจากนอกจากปาจีการ์ดนะก็คือเล่นกับกีเซ่ ต่อ flavor text ของมันอ่ะไอเทคคำพูดมันอ่ะมันกลายเป็นคนดีแล้วนะ แต่ text skill มันอ่ะมันยังซับกีเซ่อยู่ซึ่งมาเล่นกับของไทยไม่ได้ของไทยเขาไม่ให้ใส่การ์ด V ใน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าถ้าใส่การ์ด V ใน deck กีเซ่จะเป็นตัวเริ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ท่าเนี้ยคุณต้องใส่กีเซ่ใน deck สี่ใบอ่ะแล้วคุณ ช้าเลยอ่ะคือคือ วาเลออส stride สองก็ช้ามากแล้วอ่ะแล้วคุณต้องไปหาเปิดดวงหาช้ากว่าเขาหนึ่ง turn อีกอ่ะไม่มีทางทำได้แบบใครฝันมากเลยแล้วมันเล่นกับกีเซ่ได้ไงเพราะว่าถ้าคุณมีกีเซ่หงายใช่ไหม เขาก็ตก trig ไอ้เรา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 ได้รับ trig ยังไงมันก็ไม่บวกอยู่แล้วมันต้องตีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันให้มันเข้าไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะก็ มันคือเทคที่เอามาซับกีเซ่ซึ่งซึ่งมันเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะเล่นกับ วาเลออสมันต้องเป็น stride สองขึ้นไปเท่านั้น stride แรกที่ดูอยู่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่า อ่าอเล็กซานดอสอยู่ดีเพราะว่ามันมันได้ลุกแล้วมันบวก ห้าพัน มันเพิ่ม wave ง่ายๆเลยใน stride แรก ถึงแม้ว่ามันจะช้าแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรใช้ใช่ไหม หรือคุณจะใส่เป็นวาเลออสสองใบและใส่วาลาวาโฟไว้หนึ่งใบก็ก็ก็ตามสบายแต่ว่าคุณพ่อคิดว่าลาวาโฟมัน ไม่ใช่ลาวาโฟไม่ใช่ไม่ใช่ลาวาโฟสินะฝัดฮัสศาสตร์เออ ฝัดฮัสศาสตร์มันมันขอฐาน หรือคุณใส่เป็นทาวาสก็ ก็ได้ไหมก็ได้แต่มันต้องมาโปรยมือตีแถวแถวตีแต่แถวหลังอีกก็ ใช้เป็นอเล็กซานดอสไปแหละง่ายดีนะครับ skill wave หนึ่งหรือ wave สองนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี counter blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบ ชี้ rear guard สองตัวลุกและบวกตัวละ ห้าพัน ต่อ G หงายหนึ่งก็ บวกง่ายๆเพิ่ม wave สอง wave ง่ายๆอะฮะ อ่าใส่ไว้เหมือนกันลัมบอสเผื่อในกรณีที่เขาไม่ให้ dam เรานะครับ หรือ dam เราหมด แล้ว stride แรกไม่มีอะไรเล่นก็เล่นเป็นลัมบอสเพราะว่า ลัมบอสบอกว่า เมื่อ จบอ่าเมื่อกี้โจมตี Vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าหงายตัวมันเอง ชี้ unit สองตัวลุก และถ้ามี G G Zone หงายหน้าอยู่สองใบหรือมากกว่าบวกหมื่นเพราะฉะนั้นถ้ามันสามารถสั่งลุกได้เลย ถ้าเป็น stride แรก มันสามารถหงายและลุกสองแต่ไม่บวกพลัง คุณจะไปลุกหน้าหลังอย่างนี้ก็ได้ แต่ไม่บวกพลัง เพราะว่ามี G หงายหนึ่งกด skill และยังมี G หงายหนึ่งถ้าคุณปา G guard ได้ก่อน กด skill อ่ะ แล้วลุกมันจะบวกหมื่นเข้าใจใช่ไหมมันคือ skill G break สองนะ G break สามนั่นแหละ แต่ว่า อ่า ตอนนั้นที่มันออกมามันยังไม่มีไง มันมีแค่ G break หนึ่งไง แล้วมันก็เลยเขียนแบบนี้แทน อ่า G guard นะครับ ก็เป็น G ไง G สองใบเลยเพราะว่า น่าจะดีสุดแล้วถ้าไม่เจอ clan ยิงอะ เมื่อมันลงช่อง guardian นะครับ counter blast หนึ่งไง G หนึ่งใบ อ่า สามารถเลือก rear guard ไม่เกินห้าใบ unit เหล่านั้นจะติด resist และจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ อ่า จนจบ turn แล้วก็ต่อจำนวนที่เลือกหนึ่งใบ ตัวมันจะบวกห้าพัน ถ้าเลือกห้ามันจะบวกสองหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นเป็น shield สี่หมื่นได้ ค่อนข้างจะดี ใส่ ไอบาเลียดากอนไว้ใบหนึ่งนะครับ wave หนึ่งหรือ wave สี่ถ้าเอามากาดจะเป็น shield หมื่น แล้วก็แน่นอนนะตัวหงาย dam สุดเก่ง กันฟิเลีย wave สองหรือ wave สามเอามากาดจะเป็น shield สองหมื่นบวกห้าพันนั่นเองนะครับ แต่ว่า skill เก่งของมันคือ G G Zone นะครับ soul blast หนึ่งคว่ำตัวมันเอง เลือกการ์ดบน circle หรือบน damage หนึ่งใบหงายก็การ์ดล็อกหงาย dam delete ได้หมดนะฮะ โอเค วิธีเล่นของ deck นี้ ง่ายมาก เป็น deck ที่เล่นง่ายมากๆ deck หนึ่ง ขึ้นขึ้นเกรดหนึ่งไม่ fix ไม่ขออะไรเท่าไหร่ ให้ดีก็คือขอพวกยืน แปดพัน อย่างทีโออย่างพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้นสอง ขึ้นสองให้ดีก็ยืนเป็นอันกอสและข้างจะเป็นไททันก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณได้เริ่มก่อนเนะมันก็จะค่อนข้างคุ้มในการเล่น ตี van ตี counter blast soul blast ลุก อันนี้ไม่กด skill นะ ไม่ได้ลุกด้วยตัวมันเองนะ พลังจะเป็น เก้าพัน อยู่ เช็ค trigger ลงฝั่งนี้ตี ตีคราวนี้ถ้ามี trigger ก็บวกไปหมื่นหนึ่ง สมมติบวกไปหมื่นหนึ่ง ตี van ลุกกด skill แล้ว แล้วก็ลบห้าพัน ตีอีกทีหนึ่ง เหลือสิบสี่ก็ยังแรงอยู่ ในต้นเกม แล้วก็ขึ้นสาม อย่างที่บอกว่าถ้าเล่นถ้าได้เล่นก่อน ถ้าถ้าเรา stride หลังอ่ะ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยแหละ แต่ว่าถ้าเราได้ stride หลัง อ่ะ แล้วสมมติอันนี้ยังอยู่นะ หรือหรือตายไปแล้วก็ได้ สมมติมันตายไปแล้วก็ได้ ได้เสียชีวิตไปก็ อ่ะยังไงดี มีอะไรเล่นให้มันตีให้ van ถึง wave สามให้ได้แค่นั้นเองอ่ะอันกอดก็ได้ง่ายๆ ตี counter blast หนึ่งลุก หมายว่าถ้าเป็นอันกอดมันจะเปลือง blast ไงแล้วก็ตีอ่ะลุกแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งเป็นสิบเก้าสองครั้ง van ตี blast หนึ่งลุกอันกอด แล้วก็อันกอดตีอีกรอบ แค่นี้ถ้าเป็นถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นไอ ไอเนี่ยมันจะใช้ง่ายมันจะฟรีแต่ว่าเป็นอันกอดก็อย่างที่บอกมันเป็นตัวตายตัวแทนเฉยๆนะ stride แรกอย่างที่บอกไปว่ามีอยู่สองตัวให้เลือกถ้าในกรณีเมื่อกี้คุณใช้ blast หมดคุณก็ stride เป็น อาแลมบอสแต่ว่าถ้าปกติก็ stride เป็นวัดไอเล็กซันดอสนี่แหละ มันขอ wave สองเพราะฉะนั้นคุณก็ลงไม่ต้องเยอะมากก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ หัวมือเพิ่มแล้วก็ อย่างนี้ก็ได้ อืมง่ายๆ ข้างนี้ตีก่อน wave หนึ่ง wave สอง hit มี skill hit ชี้ตัวหนึ่งบวกแปดพัน wave สามตี ตีเช็ค trigger ลงฝั่งนี้ skill counter blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบชี้สองตัวลุกก็ลุก ตีอีกทีหนึ่ง skill ถอด soul บวกหมื่น เป็น G หงายหนึ่งเป็นบวกห้าพันห้าพัน อ่าบวกอีกหมื่นหนึ่งด้วย skill ของตัวมันเอง ก็จะเป็น สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ดถ้าได้ trigger ก็เป็นสี่สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดแล้วแต่เลย แล้วก็ความบันเทิงมันจะขึ้นมาอยู่ใน stride สอง พอขึ้นพอขึ้นพอคุณขึ้น stride สองได้ คุณก็จะ เล่นง่ายขึ้นแหละ อืม ตอนนี้ถ้าหงายปุ๊บมันจะมี G หงายอยู่สามเพราะฉะนั้นคุณสามารถ call เต็มบอร์ดได้ง่ายๆอยู่แล้วอะ อืม เนี่ย G มันหงายสามอยู่แล้วอะ จากลัมบอสคู่หนึ่งแล้วก็จากที่ตัวมันเองหงายใช่ไหม คุณก็เอา van เปิดก่อนเลยก็ได้เพราะมันไม่ไม่ติด wave ไม่ติดบังคับอะไรทั้งสิ้น call ได้หกใบผมก็ call ไล่ไปเลย ไอตัวบนเนี้ยแนะนำว่าอยากได้เป็นทาวาสไม่ก็พวกที่ลุกได้ อ่าไอ้นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอามาสักอีกตัวหนึ่งเอาเป็นอ่ะอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ อืม wave หนึ่ง wave สองอ่ะ wave หนึ่ง wave สอง อืม wave สามต้องเสียต้องเสีย wave หนึ่งนะ wave สี่ wave ห้า wave หกโอเคประมาณนี้ trigger ให้ภาวะให้ให้ไททันก็ได้หรือจะให้ทาวัตแบก trigger ไปเลยก็ได้ เหยียบมาก่อน เนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะถูกถูกแช่พลังเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เช็ค คุณพ่อถึงใส่ front มาเพราะว่าอย่างนี้ไง แล้วจริงๆคุณสามารถ call ได้เต็มบอร์ดนะ คุณจะ call ให้ครบก็ได้นะ ก็แล้วแต่เลย อ่ะ อย่างนี้ อาจจะไป call ตูด van มันทำอะไรไม่ได้แล้ว คุณอาจจะเอานั้นในมือคุณอาจจะมีเพนกวินอาจจะ call เพนกวินก็ได้ ในตอนที่กด skill มันอะ แล้วนี่เอากด ที โอ ก็ได้เผื่อเผื่อ hit เผื่อ hurt อะไรอ่ะ อืม เช็ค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 ตี ค่านี้อย่างที่บอกว่าอาจจะยอมเสีย ชี้ถ้าฮิตก็ชี้หนึ่งตัวบวกแปด ชี้นี่ก็ได้บวกแปด ลุก หรือชี้ตัวมันตัวนี้ก็ได้บวกแปดถ้าฮิตมันก็จะยังตีเข้าอยู่ ตีอีกรอบหนึ่งแล้วแต่คุณจะชี้ไอ้นี่แปดก็ได้หรือจะชี้ไอ้นี่แปดถ้าชี้ไอ้นี่แปดก็เขาก็ต้องเสียห้าพันหรือเพราะมันตก dam มันไม่มีมันไม่มีผลอยู่แล้วในการตก dam เพราะว่า วาเลออสมันแช่มันบอกว่ามันจะ พลังฝั่งตรงข้ามจะไม่เพิ่มขึ้นนอกจาก นอกจากชิวอ่ะนอกจากชิวอย่างเงี้ยชิวอย่างนี้อย่างเดียว แล้วแต่ถ้าถ้ามันฮิตก็แล้วแต่เลยจะให้ใคร wave สาม wave สี่ counter blast หนึ่งลุก wave ห้าคุณพ่ออยากให้ตัวนี้กดก่อน wave ห้าเพราะมันแรงมาก แล้วถ้า hit ถ้า hit ที โอ มาชี้ให้ตัวนี้ อ่า สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นฝั่งตรงข้ามยืนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันขอสามหมื่น แล้วก็ถ้าฮิตบวกแปดพันให้ทาวัตทาวัตจะเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าขอสองหมื่น อย่างนี้แหละ มันมันเป็นอควาฟอร์สอควาฟอร์สในวิธีเล่นแบบ ขอตอดทีละห้าพันทีละหมื่นทีละห้าพันทีละหมื่นแต่ว่า มันค่อนข้างจะรำคาญนะกับการเจอเล่นแบบเนี้ยแล้วก็ ไอ สิ่งที่คุณพ่อไม่ชอบจริงๆเลยของวาเลออสเนี้ยคือ มันไม่ติด blue wave มันไม่ติด คลื่นเพลิงสีอ่า คลื่นสีน้ำเงินใช่ไหมเออคลื่นสีน้ำเงิน มันกลายเป็นสายน้ำหลากแห่งความมุ่งมั่นรีวาวาเลออส revive แทนก็ ทำให้ ทำให้ จะบอกว่า เล่นกับคุณพ่อลองลองลองเล่นมันกับวาเลออสเก่าแล้วนะวาเลออสเกตสามอ่ะมันมันกด skill วาเลออสไม่ได้ซึ่งจริงๆมันก็ ไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่า skill วาเลออสกับ skill เนี้ยมันก็ skill เดียวกันมันก็ทับกันอยู่ดีก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าแบบ ถ้ามันติดชื่อมันจะเล่นได้เยอะขึ้นกว่านี้ไงเล่นกับฐานเก่าได้ดีกว่านี้ไง ในบางกรณี นะครับ แต่ก็อย่างว่าอนาคตมันไม่มีตัวติดชื่อเท่าไหร่แล้วอะมันก็เล่นกันอย่างเงี้ยไม่มีไม่ มันมีติดชื่อแต่ว่ามันไม่ขอติดชื่อเท่าไหร่แล้วอาจจะขอติดเมลมากนิดๆหน่อยๆอาจจะขอติดนิดๆหน่อยๆแบบไม่เยอะ ก็ ลองเอาไปเล่นดูนะครับเด็กมันใช้ของน้อยมากเลยแล้วมันมีของแทนค่อนข้างเยอะ อย่างไทดอนเงี้ยมีในห้าเก้า ยากที่สุดก็คือไอเกรดสองตีหมื่นกับ กับทาวาสกับพวกซิก อ่าจีการ์ดนะที่ค่อนข้างหายากที่เหลือก็ว่าว่าของมันเป็นแทบจะเป็นโครง V ล้วนเลยเพิ่มของ G ไปนิดเดียวเอง โอเควันนี้ก็อย่างที่บอกนะมันเป็นคลิปเร็วๆเพราะว่า มันมันแทบจะเป็นโครงเดิมเลยแค่เปลี่ยนวิธีเล่น stride สองเอง เท่านั้นเองนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามชมอีกทีละกันวันนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับติดตามช่องติดตามเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ